สวัสดีครับ พบกับช่องฟอนเกเร Channel วันนี้นะครับ ฟอนก็จะมา unbox ซึ่งห่างหาย ก็ไปนานนะสำหรับของใช้นะครับ ซึ่งวันนี้ฟอนก็จะมาแกะให้ดูเริ่มเลย ว่าฟอนสั่งอะไรมานะครับ พร้อมยัง พร้อมยัง ยัง นี่รองเท้าไนกี้นะครับ นี่ ซึ่งก็จะเป็นไนกี้คู่แรกนะครับ อันนี้ไม่เขียนว่า Nike Dunk Low Retro นะครับ White Black ยู เค เป็นเจ็ดเซนยี่สองร้อยหกสิบยูโรสี่สิบเอ็ดยังไม่เห็นนะ คือมาดูกันเลยหนึ่งสองสามได้มาแล้วเพื่อนๆรองเท้าที่ฉันใฝ่ฝัน รองเท้าที่ฉันอยากได้จะเหมือนคู่เล็กมากเลยเหรอ ความรู้สึกอะเหมือนเวลาซื้อรองเท้ามันจะเป็นคู่ มันเหมือนคู่ใหญ่เพราะว่าฟอนต์อะหลายๆคู่ที่ฟอนต์รีวิวนะที่ฟอนต์มีเหมือนส้นมันหนามันก็เลยเหมือนคู่ใหญ่แล้วก็จะหนักซึ่งตอนแรกฟอนต์ได้กล่องมาเฮ้ยเบาจังวะเดี๋ยวฟอนต์จะมารีวิวให้ดูนะก็จะเป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่าแพนด้ารุ่นแพนด้านะ อันนี้ที่ฟอนต์สั่งมาเป็น ฟอนต์น่าสั่งมาเบอร์เนี่ยแหละ มันเป็นสองร้อยหกสิบเซนอะเพราะว่าฟอนต์วัดเท้าฟอนต์มันได้สองร้อยหกสิบสวยอ่ะสวยจัง แต่งตัวให้เข้าธีม ใส่ให้ดู ใส่ได้ไหม ถ้าใส่ไม่ได้ทำไงอ่ะ เฮ้ย มันมีความเป็นพอดีเกินไป ไหม เข้าใจปะ มันก็ใส่ได้ มันได้ใส่ยากอ่ะ เข้าใจไหม หรือว่าต้องหลวมกว่านี้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวใส่อีกครั้ง หอมจัง ก็จะเห่อๆหน่อยนะ เธอ ฉันรู้สึกว่ามันเล็ก เล็กกว่าเท้าฉัน เห็นไหม ฉันเคยเธอดูสิ ไม่ได้นะ ก็แน่นน่ะ ก็แน่นก็ใส่ได้ แต่มันก็มันพอดี เข้าใจคำว่ามันพอดีไปปะ พอดีอ่ะ ดิฉันจะโชว์ก่อนว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไง นี่ เห็นไหม ใส่แล้ว เธอ ถ้าฉันเดินบนนี้จะมีใครว่าปะ ว่าเดินบนที่นอน ฉันจะรีวิวพิสดารอีกแล้วเหรอ นี่คือการรีวิวรองเท้านะ ของฉันเอง เป็นวิธีการรีวิว สวยไหม เข้ากับชุดไหม เฮ้ย สวยอะเธอ จริงๆนะ สวย ฉันอยากได้มานานแล้วฉันก็ได้ น้ำหนักเบา น้ำหนักเบานะ ข้อดีเลยน้ำหนักเบา แต่ฉันใส่มาพอดี ซึ่ง ถ้าฉันยืนอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บนะ แต่ฉันแค่ไม่ชิน กับการที่รองเท้ามันไม่มีส้น เป็นคนที่ใส่รองเท้ามีส้นตลอด คือชอบให้ตัวเองสูง สวยนะ เธอว่าไหม สวยนะ สวยมาก สวยมากจริงๆอ่ะ ดูดิ ไนกี้ ไนกี้ปาก ฉันก็ดูรีวิวหลายๆที่แล้วแหละ กว่าฉันจะได้คู่นี้นะ มันก็ไม่ได้ว่าง่ายนะ ฉันต้องเก็บเงิน เพราะว่าฉันกดหน้าเว็บไม่ได้ ฉันได้มาด้วยการ resale นะเพื่อนๆ บอกไหม บอกก็ได้ ก็อันเนี้ยราคาป้ายนะครับ ราคาป้ายอ่ะ เห็นคนก็รีวิวเยอะนะ ราคาป้ายมันจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท ประมาณเนี้ย สามพันหกร้อย แต่คนที่เขาหมายถึงว่าฟอนต์เห็นราคา resale อะประมาณหมื่นสอง หมื่นสองเก้าร้อย ใช่ไหม เออฟอนต์ก็กล่าวว่าก็หมื่นสองเก้าร้อยแล้วก็ประมาณเนี้ย ก็คือ ถ้าเราอยากได้ แล้วเรากดไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องรอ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  ก็ไม่ได้สักที ฉันก็เลยซื้อ resale เลย จบ อืมเป็นรอยมาเลยบาท ซื้อราคา resale ในราคา หนึ่งหมื่น กับห้าร้อยบาท ซึ่งคือเราตั้งใจว่าจะซื้อแบบเออถ้ามันหนึ่งหมื่นแบบหนึ่งหมื่นเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยใช่ไหม โอเคเราเก็บตังค์ซื้อแหละ ก็คือโอเคแล้ว แต่พอยิ่งมันแบบ เข้าใจปะว่า เราไปซื้อร้านอะ มันถูกถูกกว่าที่เราตั้งไว้ เราก็คือเอาเลย ก็คือจบ ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ว่าใครจะรอซื้ออันนี้ก็ได้ มันแล้วแต่คนชอบ เราจะบังคับทุกคนไม่ได้แล้วเอามารีวิวให้ดูว่า ฉันมีแล้วนะ รองเท้าแพนด้า ซึ่ง สวยมาก สวยจริงๆ ใส่แล้วน่าจะสวยเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็ จะให้ดูนะว่า พอแบบว่า total look แล้วจะเป็นยังไง ซึ่ง เดี๋ยวบอกร้านด้วย ร้านในฟอนต์เคยซื้อรองเท้ามาแล้วนะ เป็น Adidas Yeezy อ่ะ ที่เป็นรองเท้าแตะ ที่น้องลิซ่าใส่ใช่ไหม อันนั้นฟอนต์ก็ซื้อ resale นะ ก็ โอเค ก็เลยฟอนต์ก็เลยแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เชื่อถือได้ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟอนต์ด้วยนะคะ ไว้ฟอนต์จะมารีวิวใหม่ คงไม่ใช่เร็วๆนี้ หมดแล้ว ตังค์หมดแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย